ครับในหัวข้อนี้นะครับจะเป็นการอธิบายในส่วนของ การติดตั้งรายละเอียดกระบวนการการผลิตนะฮะ ในการติดตั้งรายละเอียดกระบวนการการผลิตตัวนี้คืออะไร ที่มาของตัวนี้มันจะมาจากสินค้าสำเร็จรูปของเรานะครับว่าสินค้าสำเร็จรูปที่เรามีสูตรบอมแล้วเนี่ย มีโค้ดอะไรบ้าง และในสูตรบอมตัวนี้นะครับการผลิตสินค้าที่มีสูตรบอมสินค้าสำเร็จรูปตัวนี้จะต้องผ่านเข้าสู่ process ไหนนะฮะเพราะฉะนั้นทันทีที่เข้ามาที่หน้าจอนี้ ไม่ต้องแปลกใจว่าเอ๊ะทำไมอยู่ดีๆมันมี รายการโผล่ขึ้นมาให้แล้วนะครับรายการในที่นี้ก็คือรายการสินค้าสำเร็จรูปที่เราตั้งสูตรการผลิตของมันขึ้นมานี่เองนะครับ โอเคคราวนี้เรามาดูรายละเอียดของการบันทึกหน้าจอหน้านี้กันนะฮะ เราเลือกไปที่ตัวปากกาตรงนี้ก่อนนะครับ ตัวระบบมันจะขึ้นรายการขึ้นมาให้ว่า สินค้าสำเร็จรูปที่มีสูตรการผลิตนะครับก็คือดึงจากตัวสินค้าสำเร็จรูปที่มีสูตรการผลิตเนี่ยขึ้นมาให้เราเห็นนะครับ ในการผลิตทั้งหมดสมมุติว่า5ชิ้นนะครับ5 item จะต้องผ่านเข้าสู่ process ไหนบ้างนะฮะ process จะต้องถูก config ขึ้นมาก่อนนะครับในหน้าจอติดตั้งกระบวนการการผลิตก่อนหน้านะฮะก็คืออาจจะเป็น ในการผลิตสินค้าตัวนี้ต้องเข้าสู่ mixing process ตัวที่1นะครับ เข้าสู่ assembly process ตัวที่2แล้วก็เข้าสู่ packaging process ตัวที่3ตามนี้นะครับ จำนวนคนตรงนี้จะเป็นตัวระบุว่าในการเข้าสู่รหัสในการเข้าสู่ process นี้นะครับในการผลิตสินค้าสำเร็จรูปตัวนี้ จะต้องใช้คนทั้งหมดกี่คนนะครับอาทิเช่นในที่นี้จะต้องใช้ทั้งหมด3คนในการเข้าสู่ process นี้ ใช้เวลาในการผลิตนะครับตีสักเป็น8ชั่วโมงก็แล้วกัน เราคิดค่าแรงชั่วโมงละ50บาทนะฮะ overhead per unit ในที่นี้หมายความว่ายังไง overhead per unit ในที่นี้หมายถึงสินค้าสำเร็จรูปนะครับ1ตัว ที่วิ่งเข้าสู่ใน process นี้ เราคิดค่าโสหุ้ยเนี่ยหรือคิดค่า overhead เนี่ยคิดเป็นกี่บาทนะครับอาทิเช่นในเคสนี้ผมคิดเป็น5บาทแล้วกันนะฮะ เพราะฉะนั้น5ตัวก็คิดเป็นทั้งหมด25บาทนะครับAssembly process ตัวนี้คืออะไรก็คือในขั้นที่2เราใช้คนทั้งหมด สมมติว่า8คนนะครับใช้เวลาแค่1ชั่วโมงนะครับค่าแรงเท่ากันชั่วโมงละ50บาทนะฮะ overhead unit คิดเป็น1บาทต่อหน่วยนะครับ packaging ในที่นี้ก็คือในกระบวนการการแพ็กเกจนะฮะอันนี้อาจจะใช้ทั้งหมด2คนนะครับใช้เวลาในการผลิตเนี่ยคิดเป็น 0.5 ชั่วโมงนะครับ ค่าแรงเนี่ยชั่วโมงละ 50 บาทนะฮะ Overhead per unit คิดเป็น 1 บาทแล้วกัน นะครับ พอหลังจากที่เรากรอกข้อมูลต่างๆ พวกนี้ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กดบันทึกในการเข้าไปปุ๊บ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ตรงนี้ก็คือเป็นการบันทึกนะฮะหน้าจอของ รายละเอียด ของกระบวนการการผลิต เบื้องต้น ถ้าเราอยากจะใส่รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ มากรอกตรงนี้ครับ เลือกรายการนะฮะ เข้าสู่เครื่องจักรอะไร เช่น เราก็เลือกเครื่องจักรขึ้นมา เครื่องจักรในที่นี้เราใช้เข้าสู่ mixing machine ตัวที่ 1 นะครับ โอเค เรียบร้อยละ กดถูกขึ้นไปนะครับ ในขั้นที่ 2 นะครับ เราเข้าสู่เครื่องจักรอะไร เราก็เลือกรายการขึ้นมา assembly machine นะฮะ ตัวนี้ แล้วก็กดถูกขึ้นไปปุ๊บ ตัวที่ 3 ใช้อะไรนะครับ ก็เลือกขึ้นมาว่าใช้เป็น packaging machine นะครับ แล้วก็ติ๊กถูกขึ้นมานะฮะ อันนี้ก็คือการระบุว่าจะเข้าสู่ process นี้จะใช้เครื่องจักรไหน แต่ถ้าเกิดเราอยากจะระบุให้ละเอียดขึ้นมาอีกนะครับว่าในการผลิตเครื่องจักรใน process ตัวนี้นะครับ มี input raw mat output semi มีอะไรบ้างนะครับ เราก็สามารถเลือกขึ้นมาได้เช่นกันนะครับ เช่น RM นะ วัตถุดิบตัวที่ 1 นะครับ เข้าสู่ตัวนี้ ส่วน output นะครับ เราก็สามารถเลือกได้ว่าออกมาเป็นRM นะฮะ RM ตัวที่ 2 อะไรก็แล้วแต่นะครับ มันคือ input และ output ในแต่ละ process ในแต่ละ process ไปนะครับโอเค คราวนี้ผมก็จะทำการบันทึกรายการขึ้นมาปุ๊บ โอเค เรียบร้อยแล้วครับ ตรงนี้ก็คือการบันทึกรายละเอียดของกระบวนการการผลิต เพื่อรับทั้งหมด 5 ชิ้นของตัวสำเร็จรูปตัวนี้นะครับ โอเค ก็ปิดไป นะครับ เราสามารถคลิกเข้ามาดูได้นะครับว่ารายละเอียดของกระบวนการการผลิตตัวนี้มีอะไรบ้างนะครับ โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นการอธิบายเกี่ยวกับการติดตั้งรายละเอียดกระบวนการการผลิต การติดตั้งรายละเอียดกระบวนการการผลิตจะถูกเอาไปใช้ตอนไหน จะถูกเอาไปใช้ในการควบคุม process ว่าตอนนี้สินค้าตัวนี้นะครับ วิ่งอยู่ที่ process ไหน process ไหนบ้างนะครับ